สวัสดีเพื่อนๆ Summoners War นะครับผมวันนี้ก็จะมาดูโหมด Battle 2-2 กันนะกดรูปโล่แดงๆนี้ไปเลยนะครับผมก็จะสามารถเล่นได้2แบบเนาะ แบบชวนเพื่อนเรามาเล่นเป็นคู่หูเป็นทีมเราได้นะครับผมหรือว่าเราจะเล่นแมตช์ด่วนนะครับผมก็จะเป็นสุ่ม ใครมาก็ได้1คนนะครับผมเราก็รอไปนะว่าจะได้ตัวไหนซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่า เจ้า DK ลมไม่สามารถเอาลงได้นะครับผมถ้าใครคิดจะเล่นเจ้า DK ลมก็ไม่ต้องไปหานะครับผมมันไม่ให้เอาลงนั่นเองนะโอเค แล้วก็มาจับคู่รอสมาชิกทีมเราไปนะครับโอเคมาแล้วนะครับผมก็จะให้เขาเลือกตัวก่อนนะครับผมเขายังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมเล่นไปทั้งหมด24ตานะชนะ18แพ้6นะครับผมว่าไงเพื่อน โอเคจะเลือกตัวก่อนใช่ไหมโอเคพร้อมไปครับผมโอเคทีนี้ก็มาหาฝั่งตรงข้ามนะผมว่าจะได้ใครมาโอเคโอ้คนไทยเหมือนกันเนี่ยเอ้ยหวัดดียู โอ้คนไทยน่ะจะมาหวัดดียูอะไรล่ะโอ้โห โอเคมันก็จะเรียงคิวให้อยู่ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัว3 4นะผมก็วางแผนกันไปนะเพื่อนๆ ซึ่งข้อดีการเล่นโหมด2-2ที่ผมชอบนะก็คือบางทีเราแบบ ตัวเราไม่มีอะตัวเราไม่ดีเราไม่เก่งอะเอาเพื่อนที่แบบเล่นเก่งเก่งๆมาเงี้ยผมมาแบกเราก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็เจ๋งดีนะโหมดนี้ ใครมีเพื่อนเก่งๆก็ให้เขามาช่วยได้นะถ้าจะเล่นโหมดนี้นะผมตอนนี้กำลังทดลองใช้กันอยู่ แพนด้ามาแล้วผมเอาลูลูตัดมาก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยม้ารมนะครับผมกดโอเคไปเลยโอเค ว่าไงครับผมฝั่งผมว่าไงครับผมมีทั้งหมด4ทีมเนาะเวลาเราเล่นเราจะสามารถเลือกตีทีมไหนทีมหนึ่งของฝั่งตรงข้ามนะครับผมไม่ได้ตีทั้งหมด6ตัวนะครับผม โอเคอมาครับผมล่มมืดก็มานะสวยงามเพื่อนว่าไงเจอล่มมืดเจออแก้ผมไหมหรือว่าจะแก้เจ้าแพนด้าทีมของเพื่อน ซึ่งทีมเพื่อนผมกันไว้แล้วนะม้าร่มกับรูรูนะครับผม แต่ทีมผมนี่สิ ว่าไงครับผมซึ่งบางทีเราเลือกตัวบางทีเราต้องเลือกเผื่อเพื่อนเราด้วยแล้วเพื่อนเราก็ต้องเลือกเผื่อเราด้วยนะโอ้โห มาแล้วโพไซดอนมาแล้วครับผม โพไซดอนเฟรลี่นะครับผมสวยงามบัควิลนะครับผมแล้วก็มีตัว stun มาตัวหนึ่ง ไหนดูซิโอ้โหตัวนี้แจ่มเลยนะผมสไตเกอร์ มาน้ำเขาก็มานะครับผมคงต้องเอาเจ้า ออไฟมาแล้วนะครับผมอย่างนี้ ลดเลือดแล้วก็ดูดเหรอ ต้องยอมสละตัวหนึ่งใช่ไหมโอเค ออราเคิลโอเคไม่ให้วางบัคแดงบนหัวแล้วกัน ข้างบนน่าจะเล่นเป็นทีน้ำหมดหรือเปล่าเนี่ยดูทรงแล้วโอ้กันคิมาตัวหนึ่ง โอเคจังหวะนี้น่าจะเอาออราเคิล ลมออกนะครับให้เพื่อนเราโอ้ฮาคิมาสวยงาม เล่นธาตุน้ำแล้วเจอธาตุลมข้าหน่อยน่าจะถูกแบนนะฮาคิสตันมีเงือก งั้นต้องเอาตัว damage ออกก็คือเจ้าอเนาะฝั่งเขามีวิวฝั่งเรามีวิวผมว่าเขาน่าจะเอาตัววิวออกอะ ผมขอ คีแหละถูกแล้วเพื่อนโอเคมา โอ้โหอะ เขาต้องเอาตัววิวหลอกอยู่แล้วเพื่อนเลือกมาเลยตัวไหนตัวหนึ่ง บางทีก็ต้องดูกันนะการแบนอย่าเพิ่งกดโอเคนะดูเพื่อนเราจะเอาตัวไหนออกนะเราสามารถกดไปที่รูปเป้าๆนี้ได้นะเพื่อเป็นบทชี้นำเพื่อนนะโอ้โหเอาวิวออกเลยครับผม เอาผมว่าได้อะ แต่เล่นยากนะเพื่อนน่าจะเจอโดดนะครับผม น่าจะถูกเก็บไปศพหนึ่งนะครับ เจอเต้าโอดินมืดระวังนะเจ้าโอดินมืดมันลด damage เราไปเป็นของตัวเองนะครับผม สายขโมยของแท้เลยนะครับผมเจ้าโอดินมืดโกงมากเลย โอเคเลือก lead นะครับผมเพื่อนเราเลือก lead แม่นยำนะเลือก lead crit rate นะครับผม ก็จะได้ทั้งคู่เลยนะครับผมเราก็จะได้ lead ของเขาแม่นยำ 41% ด้วยนะเขาก็จะได้ lead crit rate เราด้วยเช่นกันได้ทั้งคู่นะครับผม lead โอเคฝั่งนู้นเป็น crit rate ธาตุมืดเหรอโอ้โหแล้วก็เลือดโอเคจัดไปครับผมแพนด้าโดดโหดๆเลยนะแบบนี้ เลือก lead เลือดมานะผม มาโอดิน โอ้โหคงต้อง จะ stun หรือยังไงเพื่อน โอเค stun ตัวนี้เหรอ มา โอดีน่าจะเล่นฝั่งไหนโอน่าจะเล่นฝั่งผมหรือเปล่าครับเนี่ย ลมคิดอยู่นานสักพักหนึ่งโอ้โหเจอ EX อีกเพื่อนเรางานเข้าแล้วแหละ <laughs> จบข่าวนะผมซึ่งเราสามารถกดยอมแพ้ได้นี่นะผมก็คือการจบการต่อสู้นะพอเรากดปุ๊บถ้าเพื่อนเรายอมแพ้เหมือนกันเขาก็ต้องกดยอมแพ้นะผม เราถึงจะสามารถยอมแพ้ได้นะผมต้อง กดทักเพื่อนไปไงเพื่อนยอมแพ้ไหมถ้าเพื่อนยอมแพ้ก็จะเป็นการยอมแพ้ไปนะไม่ใช่ว่าเรากดยอมแพ้จะแพ้เลยนะครับ ต้องดูใจเพื่อนเราด้วยเช่นกันนะครับผมมันถึงจะสามารถแพ้ได้โอ้โหอะไรเนี่ย EX ขนาดนี้โอ้โห โอ้โห ยอมเถอะเพื่อน เอาเล่นให้เขาหน่อยสักตาหนึ่ง เอ็กเกิน เอาวิวออกให้ โอ้โหแพ้แล้วเหรอครับแบบนี้โอ้โหถ้าคุณจะเอ็กซักขนาดนี้ หัวร้อนเพื่อนหัวร้อนออกไหมออกไหมโอ้โหผมยอมแพ้ได้ไหมเพื่อน งบบักดาบออกสิ ผมไม่รู้จะเอาอะไรไปชนะอะไรทีนี้ ดูทีมเขามา work มาก ยอมไหมเพื่อนยอมไหมโอเคเพื่อนยังไม่ยอมให้เพื่อนเราเล่นหน่อยถ้าเพื่อนเราตายตัวหนึ่งผมจะกดยอมนะ รู้สึกแล้วว่าไม่ไหวเจอ EX เข้าไปอีกโอ้โหเปื่อยเลยครับผมดูดิ ของผมไม่ได้ EX อ่ะ จัดไปสตันไหนนะครับ โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะไม่สตันด้วยเป็นไงโอ้โหฝั่งนู้น EX เอา EX เอา ร้อนไหมล่ะร้อนไหมล่ะเจอฮิวด้วย เอาอยากดูอะไรก็ดูไปเพื่อนยอมเสียเวลาครับผมจบการต่อสู้นะเนี้ยเรายังจะไม่แพ้จนกว่าเพื่อนเราจะกด โอเคยอมแพ้กันเถอะเรา เอาเพื่อนเราจะเล่นเหรอครับจริงดิเพื่อนเห็นไหมพอเพื่อนเรากดปุ๊บเราก็จะแพ้ไปนะ แพ้หนึ่งครับดูว่าเพื่อนเราจะเล่นกับเราอยู่หรือเปล่านะครับผมแบบนี้เพื่อนเรายังเล่นอยู่นะถ้าเราไม่ต้องการเล่นกับคนนี้เราก็สามารถกดกากบาทออกไปได้เดี๋ยวผมเล่นกับเขาอีกตาดีกว่าเขาให้ผมก่อนนะครับผมตานี้ ได้เพื่อนขอบใจมากเอาไง เอาเลยโอเคนับแล้วครับผมจะหาคู่ต่อสู้ให้เราแล้วเมื่อกี้ ผมก่อนนะ โอ้เจอจีนนะครับผมรอบนี้ ผมขอตัดลูลูมาก่อนนะครับผมโอเค ลูลูประโยชน์เยอะดีนะครับผม ช่วยทั้งแพนด้านี่ขาดไม่ได้เลยนะเนี่ย ว่าไงเพื่อนมีไหมตัว โอเคโอ้โหเพื่อนเราดักเอาลงครับรอบนี้ เราไม่สามารถดูรูนเพื่อนได้นะครับผมโอ้โหชี้เป้าอะไรไหมชี้เป้า นี่ชี้เป้าโอ้โหชี้เป้าเรื่อยๆเลยครับผม มาจัดไปตัวไหนก็ได้เพื่อน ตัววิวไหม เอาวิวมาแก้ โอเคเอาลีมานะครับผมแบบนี้เราต้องหาตัว เราต้องแบนตัววิวให้เพื่อนเราเนาะโอเคโอ้ผู้กันมาแล้วครับ เสือก็มาครับผมเสือก็มา เสือมาผู้กันมาโอเค แพนด้าเขาจะมาคู่กับอะไรครับเนี่ยรอดูก่อนนะ อันนี้ผมเอาไปกันทีมล่างนะครับผมเจ้า Oracle ไฟนะเพราะว่ายังไม่เห็นฝั่งผมเองนะครับผม โอ้แมวเล่นหนักเลยเหรอโอ้โห เขา จัดทีมได้ดีนะครับต้องดูเพื่อนเราว่า จะจัดมาแก้ให้ผมไหม จัดทีมมาแก้ให้ไหม <laughs> แก้ยากเหมือนกันนะงง จังหวะนี้โอเค โหดเหลือเกินโหดเหลือเกิน โอ้โหดู ฝั่งนู้นนี่ดุกันซะเหลือเกิน โอเคเอาตัวนี้ไปดัก ผมจะเอาแมวออกนะแมวจะเก็บเจ้า DK ผมได้นะครับผม โอเคเอาแมวออกไปครับ เพื่อนเอานกแก้วออกครับเราจะเห็นเพื่อนเรานะแบนตัวไหนนะครับผมแต่เราจะไม่เห็นฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาแบนตัวเรานะครับผม ก็เป็นการเดาใจกันนะครับผมโอเคเรียกลีดป้าย โอเคลีดคิลีดกับลีดสปีดนะของเราโอเคของเขาก็สปีด33 แอทแทก50โอ้โหจัดหนักเลยเหรอเนี่ย ไม่เหลือครับ หมดทีเดียวเลยไหมเนี่ยลองดูซิ ไอเราก็ไม่เร็วซะด้วย นั่นไงมาแล้วผู้กัน จัดไปเลยผู้กันโอ้โหเขาผู้กัน2ตัวแบบนี้เล่นยากเลยครับอ้าวว้าว เอาผู้กันไฟ นั่นแหละ โอ้โหถึงก็ต้องเอ้ย โอ้โห ว่าวทีเดียวเองว่าวทีเดียวเองเอายังไง โอเครีผู้โอ้โหไม่ติดด้วยว่าไงโดดไหม โชะโชะโอเคผมต้องช่วยเขาแล้วครับแบบนี้ เป็นหน้าโดดตัวไหนเอ่ย โดดมาเดี๋ยวฮิวให้โอเคเดี๋ยวฮิวให้เพื่อนโอ้เขาจะเอาพี่เสือซ้ำนี่ มาเป็นทีมจริงๆEX ซะด้วย โชะโชะเก็บไป2เลยเพื่อนโอ้โหสงสัยจะเล่นกับเขาไม่ไหวแล้วนะครับผมแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวฮิวให้เพื่อนชึบ เอาตีตัวนี้เจ๊ หวดไป ชุ ไงจะลดเกรดแล้วลิงซับ โชะ เอาอีกสิ สงสัยเราจะไปกันไม่รอดแล้วครับผมเพื่อน แบบนี้เพื่อนเรา โอ้โหเราไม่ช่วยเพื่อนเราเลยนะเนี่ย คงต้องเปลี่ยนเพื่อนแล้วนะครับผมรอบนี้คงต้องยอมแพ้จริงๆ เราไปด้วยกันไม่รอดนะเพื่อน <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับผม โชะ หวดหน่อยสิเพนด้าว่ายังไงเพนด้า เขาไม่มีฮิวนี่เฮ้ยปฏิเสธไม่ยอมผมไม่ยอมผมปฏิเสธเห็นไหมเราก็จะไม่แพ้นะ ถ้าเราปฏิเสธนะครับผม ผมดื้อนั่นเองมา หวดไปครับผมโอเคเพนด้าตายเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับอ้าว ตันโอเค เขาสองจังหวะเฟลิคิงยังไง จึ๊บ ไม่อ้าวอ้าว นิวดึงขึ้นมานะผมเราต้องเก็บเฟลิคิงเขาก่อน เพนด้าตายเปล่าไม่ทราบเหมือนกันครับนี่หวดเขาเลย เอาชัวร์ก่อนดีกว่าครับผมกลัวจะไม่ตายนะครับเจ้าแพนด้าน้ำ นี่ไงหวดนี่แหละผมก็จะหวดตรงนี้แหละ นั่นไงเก็บผมซะแล้วว่าแย่จัง โอ้โหดูดิอะไรเนี่ยอย่าเอ็กอย่างนั้นดิ เอาฮิวลูลู เราสู้ลูลูเขาไม่มีฮิว แต่เสือเขานี่จะรุนแรงกับเราซะเหลือเกินเราต้องไปหวังกับเจ้าดีเคไฟนะครับผม โอเคมีดาบหักดาบไปก่อนนี่ไงลบดาบออกไปแล้วครับผม โอเคเก็บเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับผมโอเค โอเคมาแล้ว DK ไม่ทำงานผมจังหวะนี้จะชนะได้ต้อง DK ทำงานนะครับ หุบอีกแล้วครับ โชก <laughs> กี่ข้ามธาตุมาเลย นี่ไงครับผมลูลูเราหิวขึ้นมาก่อน ยังสู้ครับ ใจยังไหว โอ้ย ดีเคซัดไปเลยตัวนี้ โชะโอเค สวยงาม ทีนี้ผมจะเก็บเจ้าเสือก่อนนะ นี่ไงทำงานก็จบครับ ลบมาก่อนวิวมา โอเค เก็บเจ้าเสือได้ผมว่าผมน่าจะได้อยู่นะ นี่ไงโอ้ยเกือบดอกเดียวครับ ทำงานหน่อย ฮิวไว้ก่อน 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 โอเค เก็บเสือได้ผมว่าผมชนะนะ ลิงยังไง โอเค เก็บพี่เสือไป นี่ไงครับผม นี่ไงสะกิดพี่เสือเขาสักหน่อย ใจเย็นนะพี่เสือ โอเค ทีนี้แหละครับผม มา ซัดไปโป้ง มาครับผม มา ออโต้แล้วครับผม อยู่ที่การทำงานของพี่ดีเคเรานะครับ <laughs> ก็สรุปว่าแมตช์นี้เราแบกเพื่อนเรานะ ผมก็ชนะไปงงไหมเพื่อน โอ้โห ไม่ต้องเกรงใจ โอเค ผมก็จะกดออกไปนะครับ เลิกเล่นกับคนนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับโหมด Battle 2-2 นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะ สนุกดีนะครับผม ถ้าใครมีเพื่อนเก่งๆก็ ชวนเขามาแบกเรานะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ละครับ